อย่าท้อนะ เราต้องทำงานแลกเงิน ถ้านั่งอยู่เฉยๆแล้วรอให้เงินมาหา มันก็ไม่มีทางทำได้นะคะ เหมือนเราเองเห็นเราแบบนี้ คือเราแค่ถ่ายแบบ ชีวิตของเราให้ทุกคนเห็นแค่ 20% เอง อีก 80% อีกหลายๆปัญหาที่เชื่อว่าทุกๆคนล้วนก็มีปัญหาเหมือนกันในชีวิต เราแค่ไม่ได้เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้น เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ สู้แล้วก็ทำงานแล้วก็เป็นหนี้ขอให้ปลดหนี้ได้นะคะ 4 ทุ่มค่ะ 4 ทุ่มค่ะอันผู้ถามอยู่ใส่เนาะจ้ะนี่มาเบิ่งมานี่
แนวลายดังอยู่ไส นี่บ่
เออใช่อันนี้แปลงอันนี้ ตัวเองมันเห็นไฟไหมน่ะ
เห็น
เออ น่ะแต่อู้ร้องพื้นหนาวกว่าอีกมื้อนี้
อืมหน้าไม่เข้าแป้งไง
พุ่นน่ะ
สีมันเข้มด้วย
ทำยังไงให้ผมลอนอยู่นานก่อนช่วงที่พี่ลอนนะคะพี่เอาลอนออกใช่ไหมพี่อย่าพึ่งสางผมแหม อย่าพึ่งให้ผมคายพี่ถ่าให้มันเย็นก่อนจักหน่อยแล้วพี่จั่งค่อยสางผมทีหลัง มันเป็นเทคนิคของช่างผมเขาเจ้าว่าหนูก็จำเขาเจ้ามาคือกันจักแม่นบ่แม่น แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าเดะ แต่ว่าบางทีอ่ะม้วนผมบ่ค่อยอยู่เวลาไปนำคอนเสิร์ตคือหยังคือหนึ่งอากาศด้วยนะคะเพราะว่าเรากลางแจ้งแต่ถ้าในกรณีแบบ แหน่ ถ้าในกรณีแบบว่า เป็น โรงเบียร์หรืออะไรเงี้ยที่แบบอยู่ในห้องแล้วเปิดแอร์แบบอะไรเงี้ยเออมันก็ได้มันก็อยู่ค่ะ อากาศไม่ค่อยอบอ้าว เราที่สำคัญคือใส่บอร์ดแค่นี้แหละมันหนัก ผมมันลื่นแล้วก็มันหนักแบบมีน้ำหนักอ่ะมันเลยแบบ อาจจะต้องมีตัวช่วยก็คืออาจจะต้องมีมูสมีอะไรช่วยด้วยให้มันอยู่นานขึ้นค่ะ นี่คอยท้ายอินเลยนี่มุนจะรู้เรื่องบ่ จะเป็นคนที่ต้องแต่งตาก่อนแล้วค่อยเขียนคิ้วทีหลัง ชอบดูพี่แอนแต่งหน้าเพลินมากคนวะ สักคิ้วถาวรก่อนมาเนี่ย จริงๆจะเฮาเป็นเน้นมันหลายอ่ะลง เขาเอิ้นว่าน้ำหนักมือหลายๆจั่งซี้มันสิแก้ยากนะคะคิ้ว